สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะครับทุกคน ผมไปฟาร์มมานิดหน่อยครับทุกคน ผมไม่บอกชื่อเกมแล้วครับทุกคนว่ามันชื่อเกมอะไร เพราะว่าผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นกันเลย ก่อนก่อนก่อนคนแหลกแหลก แหลกโคตรโทรศัพท์ผมเป็นอะไรแบบนี้เนี่ยโอ้ my god มันมาแล้ว อย่างแมน ใครตายผมไม่เกี่ยวเด้อใครตายผมใครตายผมไม่เกี่ยวเด้อใครตายผมไม่เกี่ยวเด้อ คิดว่าแน่เหรอ คิดว่าแน่เหรอ ทำเป็นแน่โอ้ไม่นะโอ้ไม่ชิบชิบชิบหายกูชิบอะไรครับ สวัสดีครับโอ้ เชื่อครับเลย ตายหนึ่งแตกหนึ่งครับทุกคนแตกหนึ่งสวยไม่สวย เปรี้ยง แตกหนึ่งสวยไม่สวย เอาไปอีกชิ้น แม่ง โคตรกระจอกเลย บอลโคตรช้าเลย โคตรง่ายเลยวะ โคตรง่ายเลยง่ายเลยครับทุกคน มันยังไม่ตายเลยเนี่ย ตายได้หรือยังเบื่อเลย นั่งตีแบบเนี้ย เบื่อนะโอ้ย ทำได้แล้วครับคน เฮ้ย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 เออ ลืม โทษทีครับทุกคนตะกี้นี้ผมพลาดแล้วทุกคนโอ้เสียดายเลย พลาดเดี๋ยวขอรับของรางวัลก่อน โอ้ต้องใช้โฆษณาในการโอ้โห ได้ สุ่มกล่องอะไรดีเนี่ยกล่องนี้คือกล่องอะไร ปิดไหม พอแล้วพอแล้ว อาจจะร้องไห้ ได้ดาบโหดขอไปดูดาบก่อนครับทุกคน ถ้าผมได้ดาบโหดมา ไม่รู้ว่าไม่เหลือครับ โคตรกากเลยดาบโคตรกากเลยบอกเขาได้มาได้ไงเนี่ยผมมีแค่ดาบนี้ที่โหดไปเริ่มกัน ไปเริ่มกันเลยครับทุกคน เริ่มละ เริ่มแล้วทุกคนเริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับทุกคนโอ้โหแตกตั้งแต่ต้น ให้มันรู้กันไป ว่าใครโหดเดี๋ยวผมจะยืน AFK ตรงนี้มันขยับไปไหนแต่ ผมสามารถขยับได้แค่สองครั้งครับ ไม่ใช่การฟันดาบฟันดาบไม่ใช่การขยับสำหรับผมครับ ทุกคนเข้าใจผิดนะครับ จะยืนอยู่ตรงนี้นี่แหละ ยืนอยู่ตรงนี้เลยครับทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็ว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  โอ้ยโอ้ยเออไม่พยายามยังครับ ยังอยู่เหมือนเดิมเลยครับ ก็มันแตกง่ายแต่ว่า อย่าบอกว่าเป็นกูเฮ้ยมึงอย่านะเว้ยเฮ้ยมึงอย่านะเว้ยมึงอย่านะเว้ยมึงอย่านั่นไงว่า โอ้เช็ดโอ้เช็ดโอ้เช็ด แอะแอะแอะ ลาก่อน ความ โอ้ไม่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 จริงจริง ไม่จริงจริงไม่จริงไม่ไม่ มันเข้ามาประชิดขนาดนั้นใครมันจะขันวะ ไปชิดขนาดนั้นใครมันจะขันวะกูงงไปโฆษณาอีกโฆษณาจนได้กู โอ้โฆษณาเกมอีกแล้วนะครับทุกคน จัดไปครับทุกคนไปได้ครับทุกคน ผมจะกระโดดดูหน่อย หรือว่าละ ผมมีแค่ดาบที่ไม่แข็งแกร่งครับทุกคน เพราะว่าทำไมเบสบอลใน Roblox ทำไมผมไม่เล่นเลย ง่ายครับทุกคน ใช้เน็ต เปลืองเน็ตผมว่าผมเลยชอบเล่นแบบนี้มากกว่า ไอ้อาชาไอชิบหาย แตกหนึ่ง สวนไม่เก เอ้ยน่าเบื่อ ทำไมวันนี้มันน่าเบื่อจังเลยเนี่ย โอ้โอ้ my god โอ้ my god มาแล้ว เพื่อ ครับ ตะกี้ขยับไปแล้วรอบหนึ่งต้องกลับมายืนที่เดิมอีกเฮ้ยโคตรยาก ไม่น่าโชว์เคสักที มันมาหาใคร มาหา แต่ง่าย มาที่ผมหมายถึงว่าห้ามขยับนั่นก็คือก็คนผมไปดูโฆษณาครับผมเลยสามารถผูกวงล้อได้ โอ้ย500 บาทเองโคตรน้อยเลย เออเอาก็เอากู อย่างน้อยก็เยอะอยู่ ต่อเลยครับทุกคนตะกี้คนครับตะกี้ผมลุกไปเยี่ยว โอเคเดี๋ยวผมจะ เอา กูมาอยู่นี่ได้จังได้ ก็คือว่าวันนี้ นั่นคือผมจะขยับเลยครับ ตีบอลแบบหันหลังครับ เท่ไม่เท่ผมก็ไม่รู้ครับไอ้ที่รู้คือผมอยู่ไม่น่าจะรอด เชดโด ไม่ใช่ว่าเป็นผมอีกนะ ไม่ไม่ไม่นั่นไงว่าแล้วนั่นไงว่าแล้วเปรี้ยงไหม ผมไม่ได้จะไม่ดูครับอันนี้เป็นสิ่งที่เท่ที่สุดมากเลยครับ <laughs> มันจะหนีทำไมวะ ทั้งที่มันก็รู้ว่าไม่รอดแล้วนี่ครับทุกคน ผมมีเทคนิคคือวิ่งครับ วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ตี นี่ครับมันก็จะโดนไอ้พวกนี้จนตายครับ เทคนิคของสำหรับผมถ้าเป็นใน Roblox ผมก็ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหม holy shit โคตรเร็วเลยตะกี้ ต่อเลยครับทุกคน เที่ยงเอา กูตาย กูตาย กูตายจนได้กูอะไรวะดูเหมือนว่าผมสามารถเปิดดาบได้10 อันครับอยากรู้ว่าจะได้อะไรบ้าง ไปกันเลยเปิด เพี้ยอายลูกตุ่ม กูโคตรเกลียดเลย ไหนดูก่อนว่าลูกตุ้มเป็นดาบเลย ว่าหน้าผมในตอนนี้คือโกรธแค้นเนี่ยกลับไปโกรธแค้นเคืองโกรธใครมาครับทุกคน แต่ว่าพวกเราเกิดที่กูจะกระโดดถีบยอด ยอด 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 ยอดหน้าเพื่อน อะไรวะ อย่าเพิ่งเพื่อน เอ้ย เฮ้ยเพื่อนมึงอย่าตามกูมา มึงอย่าตามกูมา มึงอย่าตามกูมา ตะกี้อย่าไปสนครับทุกคน เอ้ย ตะกี้นี้ มันชอบสวนแม่ผมครับ อย่าไปสนครับ อย่าไปสน อย่าไปสนนะครับ เออวิ่งวิ่งวิ่งเลยครับ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งรอบสนามเอ้ย เงียบน้อย เดี๋ยว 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 มันโคตรยากในการทำ challenge แบบนี้วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้ ยากโคตรเลยวิ่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอ้ยทำไม่ได้ครับทุกคนทำไม่ได้ ไม่ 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 ไม่จะไม่จริงๆไม่ ไม่จริงๆไม่ ผมเกลียดกินที่ก่อนนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับอ๋อเนี่ยขึ้นแล้ว ไม่ได้จะโหลด เฮ้ยโฆษณาโคตรเยอะเลยเนี่ย ไปเลย มาแล้วเพื่อน อ้าวโอ้ อ้าว จบได้ มีเพชรไหมเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เพชรหาจากไหนวะ ใครเคยเล่นเกมนี้บอกผมด้วยนะครับ มันสำหรับผมคือเป็นเกมที่สนุกมากเลย สนุกแบบโคตรเลยอะโคตรสนุกเลยผมจะบอกเลย สนุกโคตรเลย สามารถซื้อตัวละครได้ด้วยผมรู้อ๋อซื้อไม่ได้แค่เป็นการสุ่ม ไหนลองใช้ลุงแกหน่อย ลุงแก่จังเลยถึงแม้ลุงจะแก่นะหลานแต่ว่าลุงก็แข็งแกร่งนะ แต่ลุงผมขอใช้กระสุนดิ ตอนนี้ผมกดไปนะลุงแกใช้ไม่ดีอะครับทุกคน เอาลุงแกออกดิ ลุงแกใช้โคตรไม่ดีเลยตะกี้นี้ ใช่ใช่ ผมก็เพิ่งรู้ว่าผมมีไม้ดูดซ่วมของคิริโตะเลยครับทุกคน แต่ผมขอใช้ของคิริโตะมันจะเป็นยังไง พอแล้วครับทุกคนเอ้ยคันโว้ยคันคันคัน ฟันไปเลย โอ้ยทำไมมันวะ ดูเหมือนว่าเกมแหลกตะกี้นี้ ทำไมครับทุกคนเกมแหลก ตะกี้นี้เกมแหลกเลยไม่ค่อยขนาดครับ โคตรยากเลย โอ้ยหนอ ไปอย่างแหมน เฮ้ยอะไรวะตะกี้นี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้ไฟจะไหม้กระทะอีกไหมเนี่ย พอเคยอยากให้ไฟไหม้กระทะไม่นึกสิ่งแน่ ทำไมมันวิ่งเร็วจัง โอ้โหพุ่งเลย พุ่งไปก่อนครับแล้วก็พุ่งไปก่อนเลย ไปดีครับ ครับ วิ่งอย่างนั้นเดี๋ยวมันมีเอฟเฟกต์น้ำด้วยเหรอวะน่ะทีนี้เพิ่งเห็น เอออม ไปอย่าง โอ้ my god oh my god โอ้ลีแช่โดนได้ยังไง มาอยู่ตรงนี้ดิว่ามันเป็นยังไง เอาไปแดง เขาจะหลบครับคุณพ่อมดคุณพ่อมดจะหลบไปครับ ที่ คุณตำรวจคุณตำรวจโทษครับแต่ ผมไม่อยากทำร้ายตำรวจครับ ผมไม่อยากทำร้ายคนแก่ครับ อะไรวะมันมาตรงไหนวะ เอา เดี๋ยวมันใช้โฆษณาเกิดหรือวะน่ะ เดี๋ยวไอ้นี่มันใช้โฆษณาเกิดมันใช้โฆษณาเพื่อเกิดใหม่โคตรโกงเลย เฮ้ยตะกินอันนี้ ใช้โฆษณาเพื่อเกิดเนี่ยนะได้มา5 บาท เป็นจำนวนที่เยอะจริงๆเอาโฆษณาอีกแล้ว ทุกคนรู้จักพาโดรุไหมครับเดี๋ยวอีกไม่นานพาโดรุมันก็จะกลับมาอีกครั้งครับหลังจากที่มีมังกรเต้นล่มสลายไป มันจะกลับมาพาโดรุจะกลับมา ฟังผมให้ดีก่อนที่ผมจะหมดใจกับพูด พาโดรุมันจะกลับมาฟังผมให้ดีพาโดรุมันกลับมาแน่ อะไรวะเนี่ย พาโดรุมันจะกลับมา พาโดรุมันจะโอ้ my god ได้ skin ฟรี ใช้เลย พาโดรุมันจะกลับมา ฟังผมให้ดีอย่าพลาดให้กับมันนะ ถึงแม้ผู้คนจะคิดว่ามังกรเต้นสามารถหยุดยั้งมันได้แล้วไม่ครับเชื้อไวรัสนี้ยังระบาดเรื่อยๆครับถ้ามีคนปลุกมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ฟังผมให้ดีนะครับทุกคนผมเป็นผู้ที่คล่องโซเชียลไม่ใช่โซเชียลผมเป็นผู้ที่รู้จักมีมาเยอะโคตรเอ้าเมื่อกี้กูตายได้ไงวะ เมื่อกี้ยังคุยเรื่องพาโดรุอยู่เลยโอเคต่อเลยครับทุกคน พาโดรุ อาชีเนพาโดรุอาโดรุอาโดรุว้ายเช็ดกำลังจะบ้ากับพาโดรุ ต้องรีบหนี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  เฮ้ยอย่า เฮ้ย โอ้โดนจะดื้อ อันนี้หมายถึงอะไรอันนี้หมายถึงอะไร มีประโยชน์ยังไงคุณพ่อลองดูมีประโยชน์ยังไง พอรู้คุณสมบัติของดาบครับผู้คนก็ทำให้ดาบผมก็มีดาบ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็คือล่าของ จริงฮะ ของแท้เลยเจ้านี้ก็อดซิลล่า ต่อแล้วครับทุกคน ไปต่อเลย อีก 1 วันจะ เอ้ย เดี๋ยว นี่ 1 วันเนี่ย คือ 2 นาทีผมไม่ได้ 150 เอ้ย แค่ 2 เอ้ย แค่ 1 นาที 2 นาที ไปกันเลยครับทุกคน ช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะท้องเสียเป็นอย่างหนักเลยครับทุกคน เป็นกับอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน เพราะว่าผมจะทำคลิปสปอยอนิเมะนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่าช่องอื่นเขาทำกันเยอะนะครับ ผมเลยว่าจะทำหน่อยครับ คลิปสปอยอนิเมะครับ โอ้ย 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 shut up shut up shut up เฮ้ เลิกไม่ได้หรอก เฮ้ย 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 shut ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับทุกคน หามุมสวยๆ หน่อย นี่หามุมสวยๆ แบบนี้ แล้วก็ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับทุกคน ถ่ายรูปไว้ก่อนครับทุกคน โอเค ต่อเลยครับทุกคน ลาก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย